สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม เฉลิมพลเนียมศรีเดีย Idea Trade นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในที่ชื่อใหม่จากหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปเป็นหลักทรัพย์พาย หลักทรัพย์เราไม่ได้เปลี่ยนผู้บริหาร ไม่ได้เปลี่ยนผู้ถือหุ้น ไม่ได้เปลี่ยนใครใดทั้งสิ้น ถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนชื่อ ก็เพราะว่าหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปเนี่ยมีมานานแล้วเทรดสินค้าในไทยอะหลักๆสินค้าในไทย หรือว่าจะเป็นกองทุนอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือเรียกว่าครบทุก Product ไม่ว่านักลงทุนจะนึกถึงหุ้นไทย ฟิวเจอร์ หุ้นนอก กองทุน หุ้นกู้ คริปโต เรียกว่าครบถ้วนเลยนะครับทุก Product ประธานกรรมการก็เลยคิดว่าเปลี่ยนชื่อดีกว่า rebrand ใหม่ ทุกอย่างใหม่หมดเลยโลโก้ใหม่ สีสันใหม่ วันนี้ก็เป็นวันแรก วันที่หนึ่งพอดีเลยโหโชคดีมาก ก็เป็นวันแรกเลยที่เปลี่ยนชื่อหลักทรัพย์อย่างเป็นทางการจริงๆ ในทุกๆสื่อ ในทุกๆช่องทาง ชื่อว่าพายเลย วันนี้เป็นภาคต่อจาก Winner ทั้งหมดเลยโมเดล Winner เนี่ยมันเกิดมาจากอันนี้ครับ นักลงทุนเนี่ยเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยเยอะมาก แต่สิ่งหนึ่งครับ มาดูนี้ต่อครับ อันนี้คือจาก Research เลยนะครับ ลิงก์ด้านล่างนะครับ Poker เนี่ย Poker Sense นักลงทุนสามารถเข้าไปดูได้นะครับ มี Research ออกมาหลาย ๆ paper บอกมาว่ามีนักลงทุนเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่สามารถชนะตลาดหรือว่าเป็นแบบ professional ได้ success ในตลาดได้ แต่จริง ๆ แล้วใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าหูจะร่ำรวยทั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอา pain มาเล่าให้ฟังก่อน ตอนท้ายเราจะตบด้วยความสวยงาม ถามว่าทำไมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดหุ้นเนี่ยมันต้องมีเรียกว่ามีขึ้นมีลง นะครับ Equity เนี่ยหรือตลาดหุ้นเนี่ยไม่ได้เป็น zero sum game ถ้าเกิดหุ้นขึ้นเยอะๆ ทุกคนก็จะรวย รวยกันเหมือนกันหมดเลย ถูกไหมครับ แต่ก็มีโอกาสที่แบบหุ้นจะลง เพราะฉะนั้นเวลาหุ้นลงหรือหุ้นซิ่งอย่างเงี้ยนักลงทุนไปเล่นหุ้นไปเทรดหุ้นซิ่งอย่างเงี้ยมีปัญหาได้ เราก็เหมือนกับเสียเงินไปให้เจ้ามือหรือว่า smart money นั่นเอง แต่ถ้าเกิดเรื่องของตัว future future เนี่ยหรือ derivative เนี่ยเป็น zero sum game เลย zero sum game หมายความว่าอะไร คนหนึ่งได้ คนหนึ่งต้องเสีย ไม่มีรวยไปด้วยกัน ต้องมีคนได้และมีคนเสียนะครับ อันนี้คือที่เป็นเรื่องของตัว future ยกเว้นตัว block trade นะครับนักลงทุนอยากเป็นใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กัน แต่มันไม่ได้เป็นกันทุกคน เหมือนนักกีฬาโอลิมปิกอะครับ ทุกคนอยากเป็นนักกีฬาโอลิมปิก หมายถึงนักกีฬานะ ที่มาแข่งขันกีฬากันทุกคนอยากเป็นนักกีฬาโอลิมปิก แต่มันก็จะมีแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่ได้ไปถึงโอลิมปิกได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาไม่ได้พาทุกคนไปถึงโอลิมปิก แต่อยากให้ทุกคนเป็นนักกีฬาทีมชาติ เลี้ยงชีพได้ สามารถทำกำไรจากตลาดหุ้นได้ ผมไม่ได้อยากเป็นแบบนั่งเฝ้าจอทุกวันทั้งวันหารายได้เลี้ยงชีพได้ พอมันมีวิธีไหนไหมที่สามารถทำให้เรามี passive ได้จากเรื่องพวกนี้ ผมก็เลยทำเป็นโมเดล Winner ขึ้นมา จริงๆโมเดล Winner เนี่ยผมตั้งธงเลยว่าวันหนึ่งที่ผมไม่ได้ทำงานแล้วหวังจะพึ่งโมเดลนี้แหละประมาณนี้เลย อันนี้คือหวังพึ่งเลยเพราะว่าเราต้องทำให้มันดีที่สุดเพื่อที่จะได้สามารถนำมาใช้ทำกำไรได้ในอนาคตทำไมเหตุผลอะไรที่นักลงทุนไม่ success บางคนก็ต้องการ make money มากเกินไปหรือต้องการ passive ความรู้หรือ experience ไม่เพียงพอ ตรงนี้สำคัญมากเลย นักลงทุนอย่าไปหวังกำไรจากประกัน อย่าไปหวัง ไอ อาร์ อาร์ สูงๆ ไปหวังกำไรสูงๆ เพราะว่าอะไรครับ เพราะประกันคือชื่อของมันอยู่แล้วว่าประกัน ประกันมันเกิดมาเพื่อ protection เรา มันไม่ได้มาบอกว่าทำให้เรามี return สูงๆ นะครับ เพราะฉะนั้นมันมาป้องกันความเสี่ยง fail in the stock market คือยังไง คือแบบผิดพลาดเลือกหุ้นผิด หรือว่าตลาดผันผวน หรืออย่างเงี้ยอยู่ดีๆ ปูตินก็สั่งยิงอะไรเงี้ย อืม มันก็มีปัญหาได้ถูกไหม ตลาดช่วงนี้ก็เป็นไงครับ ผันผวนสูงปี๊ด เดี๋ยวลงแรง เดี๋ยวขึ้นแรง เมื่อเช้าก็เปิดโดดถูกไหมครับ แล้วก็ตลาดบ่ายๆก็ย่อลงมา ตลาดคือเป็นไปตามคนมีเงิน หรือว่าเรียกว่า smart money นะครับ ข้อสี่คือไม่มีวินัย ไม่ on time ไม่มีการฝึกฝน ฝึกฝนไม่เพียงพอ อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบไม่ตรงต่อเวลาเข้าแบบว่าตลาดเปิดแล้วไปนอน ผมนี่แหละครับคนนึง นอนไปเทรดไป เพื่อนผมตั้งชื่อกลุ่มเลยครับ นอนไปเทรดไป <laughs> แต่ก่อนผมอินมากเลย มีจอแปดจอ มีจอเยอะ โอ้โห แต่ก่อนเป็น prop trade เรียกว่าจอเยอะๆ แน่นๆ กราฟเต็มๆ มันคือเหมือนกับวัยคึกคะนอง ผมเรียกเลยวัยนั้นคือวัยคึกคะนอง สนุกตอนนั้นสนุก แต่ก็ถึงจุดหนึ่งที่บอกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ว่ะ เราต้องใช้ชีวิตอะ เราต้องไปเที่ยว เราต้องนั่นนี่นู่น เราทำตังค์อย่างเดียวได้ แต่เราจะไม่ได้เที่ยวเลยนะ มันไม่โอเค เขาบอกว่ามันมนุษย์เราเนี่ยแปลกนะ ตอนที่อยากเที่ยวเนี่ยแต่ไม่มีเงินเลย ตอนที่มีเงินแต่เที่ยวไม่ได้แล้ว ผู้ใหญ่ท่านนั้นผมจำไม่ได้ว่าคือใคร แต่แบบพออยู่เนี่ยพูดมาปิ้ง ผมลาออกจาก prop trade เลยครับ เพราะเขาบอกว่าต้อง balance ว่าหาเงินได้ใช้จ่ายด้วย เที่ยวด้วย แล้วชีวิตจะมีความสุข ผมแบบ ปิ้ง ลอง balance สองส่วนที่ผมบอกคือ balance เรื่องเงินกับเวลา แล้ว balance อีกเรื่องนึงคือเรื่องของการจัดสรรเงินต่างๆ ให้เพียงพอ ไม่ใช่หาเงินมาก็เก็บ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  แต่เก็บบางเก็บนะ มีเก็บ แต่ไม่ได้แบบต้องเก็บทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อ่ะ ต่อมา อ่ะ เดี๋ยวต่อมา Winnow คืออะไร เอาเราเคยพูดไปแล้วว่ามีการเลือกหุ้นแล้วก็ครบทุกประเทศ อ่ะ อย่างเช่น เซ็ตร้อย ดาวโจนส์ NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Nikkei ฮั่งเส็ง คริปโต ครบทุก product เลย Base Idea เนี่ย แนวคิด logic ของเราเนี่ย คือเหมือนกับเป็น short term medium term อย่างเงี้ยนะครับ พอร์ตเนี่ยก็คือเรามีการปรับขึ้นปรับลงของพอร์ตได้ มีการ compare กันระหว่างหุ้นตัวไหนดีสนใจตัวไหนแล้วก็เข้าซื้อหุ้นตัวนั้นจะเป็น portfolio ออกมา ในพอร์ตนึงก็ไม่เกิน สิบ ตัวแบบเนี้ย อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างของเซ็ตร้อยนะครับ บาสเกตของคือเซ็ตร้อยเราก็ทำการ back test ออกมาก่อนในทุก product เหมือนกันยกเว้นคริปโตแค่ สาม ปีนะครับ เพราะจริงๆแล้ว สิบ ปีที่ผ่านมาคริปโตนิ่งมาก ต่อมาเราก็มา test โดยการใช้ Python เออ Excel เออต่างๆมาโหแบบเรียกว่าเข้มข้นมากเข้มงวดมากจริงๆนะครับ แล้วก็มีการเรื่องของ optimize ต่างๆนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือโมเดลหลายๆคนก็เคยเห็นแล้วแหละนะครับ เมื่ออ่าเรียกว่าปี สองพันสิบเอ็ด สิบ ปีที่แล้วแล้วกัน ตัวเซ็ตร้อยก็โตขึ้นมาเนี่ย สามสิบเก้า เท่าหรือ สี่สิบ เท่านั่นเองนะครับ เรียกว่า draw down เยอะสุดอะคือตรงนี้ ที่ผ่านมาเนี่ย draw down ไม่ได้เยอะเลย ทั้งๆที่พอร์ตโตเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบ all in นะ พอพอร์ตโตเนี่ยเราล็อกไว้ว่าไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทต่อตัว เรียกว่ามีเงินเหลืออีก นักลงทุนก็เอาไปซื้อโมเดลอื่นได้ ผมมีหลายๆโมเดลให้ดูนะ อันนี้คือ ดาวโจนส์ ดาวโจนส์ก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ NASDAQ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอช เอส ไอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ Nikkei ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คริปโต หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เรียกว่ากลางๆปี สองหนึ่ง ลงมา หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ประมาณนี้ ผมก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรครับ เพื่อให้นักลงทุนสามารถสร้าง passive ได้ จะเป็น passive ได้ยังไง เราก็ทำการ test อะไรออกมาอย่างดี อันนี้คือกระบวนการ test back testing ของเราตรงนี้คือ ในเมื่อผมบอกว่าผมอยากได้เป็น passive แปลว่าอะไรครับ พอผมเกษียณ พอผมเลิกทำงาน แปลว่าไม่ต้องเพิ่มทุน ไม่เพิ่มเงินลงทุน ไม่ทำงานด้วยนะ ไม่ทำงาน ไม่ทำอะไรเลย เที่ยวอย่างเดียว แล้วก็ปล่อยให้ robot เทรดให้ ไม่เทรดด้วย ไม่เฝ้าจอด้วย ปล่อยให้ robot เทรดให้นะครับ มาดูกันว่าผลของมันเป็นไงบ้าง ในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยในปีเนี้ย ก็ได้กำไรประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น พอสิ้นปี สองพันสิบเอ็ด ก็ถอนเงินออกมา ไปใช้จ่ายในชีวิตในปี สองพันสิบสอง เงิน หนึ่ง ล้านบาท อันนี้คือเริ่มต้น หนึ่ง ล้านบาทนะ โดยไม่ถอนทุนออกมา ถอนแต่กำไรออกมา ในปี สองพันสิบสอง ก็เป็นไงครับ ได้มาอีกล้านห้าเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกๆปี ถอนกำไรออกมาเพื่อจะเป็นการดำรงชีพในปีถัดไป มี สองพันสิบสาม ที่ได้กำไรน้อย แปลว่าปี สองพันสิบสี่ ต้องใช้จ่ายแบบประหยัดนิดนึง แต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นไงผูกำไรเยอะ แปลว่าปีนั้นก็เป็นไงครับ อู้ฟู่เลยนะครับ อู้ฟู่ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ อันนี้คือเป็นกราฟให้เราดูโดยเฉลี่ย อ่ะ โดยเฉลี่ยก็ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น แล้วกันนะ นี่ผมเฉลี่ยให้แบบกลางๆเลยไม่คิดอะไรมากนะครับ ก็ เจ็ดแสนห้าหมื่น ต่อปี แปลว่าถ้าเกิดนักลงทุนอยากได้มากกว่านี้ก็เป็นไงครับ ลงทุนเพิ่มเป็น สองล้าน สามล้านแบบเนี้ย ก็จะเป็นไงครับ ก็จะได้เพิ่มขึ้นมา แต่ไม่ได้มีตลาดเดียว นี่คือตลาดดาวโจนส์ นักลงทุนสามารถลงทุนในดาวโจนส์ได้ ลงทุนใน NASDAQ ได้ ลงทุนใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ได้ ลงทุนใน เอช เอส ไอ ได้ ลงทุนใน Nikkei ได้ ในคริปโตได้ แต่มันยังน้อยอยู่ อะ ไม่ต้องพูดถึงคริปโต นักลงทุนสังเกตไหมครับ ไม่มีตลาดไหนเลยที่ สิบ ปีที่ผ่านมาลงทุนตามโมเดลนี้ตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นปี แล้วขาดทุน กำไรน้อยกำไรมากขึ้นอยู่กับหุ้นในบาสเกตของมัน ขึ้นอยู่กับหุ้นในบาสเกตของแต่ละ index นั้นๆ เพราะฉะนั้นแปลว่านักลงทุนสามารถ success ได้ทำผลตอบแทนได้ทำกำไรได้ แต่ไม่ได้เป็นนักกีฬาโอลิมปิก เรียกว่าเลี้ยงชีพได้ ใช้จ่ายอย่างในชีวิตประจำวันได้ วิธีการอันนี้คือโมเดลที่เรา develop ก็คือหลักการง่ายคือพอเรามี สิบ ตัวนะครับ เริ่มต้นจริงๆเนี่ยคือ สี่แสน นะครับ แนะนำเลยว่า สี่แสน นะครับ แล้วก็หลักการซื้อคือซื้อที่ เอ ที โอ เท่านั้น ตัว maximum ของพอร์ตเนี่ยก็คือต่อหุ้นหนึ่งตัวเนี่ยจะไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำว่าเรามีการปรับพอร์ตยังไงบ้างอ่ะว่าอันนี้คือเรามี leverage ด้วยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือเรื่องของตลาดว่าตัวสีฟ้าๆเนี่ยคือตัว capital ratio capital ratio หมายความว่าไง หมายความว่าพอร์ตของเราตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือมีบางช่วง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บางช่วง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำถามคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาส่วนต่างมาจากไหน มันมีบัญชี margin ครับ จริงๆแล้วผมกล้าพูดนะครับว่านักลงทุนรายใหญ่ๆหลายๆท่านใช้บัญชี margin ใช้ไม่เป็นอาจจะเคืองๆเฟื่อนๆขมๆได้นะครับ แต่แนะนำว่าใช้ให้เป็น ใช้ให้เป็นก็คือสัก สองเท่า สามเท่าอ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ยังไม่ถึงเท่าเลยนะ นี่แค่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ ของเงินลงทุนก็จริงๆก็คือใช้ใช้เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ อันนี้คือดาวโจนส์เห็นไหมคือทุกตลาดเรามีการปรับ capital ratio ตลาดลงเราลงน้อยกว่า ตลาดขึ้นเราขึ้นเร็วกว่า เพราะว่าเราเลือกหุ้นถูกตัวด้วยไง แล้วเราใส่เต็มอัดเต็ม โอเคไหมครับ ประมาณนี้ อันนี้คือ NASDAQ อันนี้คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อันนี้คือฮั่งเส็ง คือทุกตลาดเรามีทำการทำ capital ratio หมดนักลงทุนจะสังเกตได้ว่าตอนไหนตลาดดีๆ เราจะอยู่บนๆ เราจะอยู่ range บนๆ แต่ถ้าเกิดตลาดไม่ดี เราจะแบบไงครับ อยู่ต่ำๆ ตัว capital ratio เราจะน้อยๆ หรือแทบจะไม่มีเลย โอเค อันนี้ก็คือเซ็ตร้อยเทียบกับ index เส้น index คือเส้นสีแดงนะครับ เส้นพอร์ตของเราคือเส้นสีน้ำเงิน เวลา index โตเราโตเร็วกว่าเห็นไหมโตไปถึงเรียกว่าแทบจะตั้งฉากตรงนี้ แต่เวลาตลาดลงไปไงครับ เราแทบจะแบบลงน้อยๆ โควิดตลาดลงแรงมากเลยก็เยี่ยงของเราเป็นไงครับ เส้นตรงเลยเนี่ย เส้นตรง แล้วตลาดกลับมาเป็นไงครับ เราขึ้นด้วย ตลาดลงไปช่วงนี้เป็นไง เราเราไม่เจ็บตัว แต่เราเราเราดี อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ อันนี้คือของดาวโจนส์นะ อันนี้คือของ NASDAQ อันนี้คือของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เหมือนกันทุกตลาดชนะชนะทุก Index นะครับ พอร์ตเติบโตหมดนะครับ นี่หลักการทำงานของมันนะครับ ทุกเช้าเนี่ยนักลงทุนก็จะเห็นตัวนี้ว่ามีการซื้อหุ้นกี่ตัวนี่ของจริงแล้วนะของปีนี้เลย ซื้อหุ้นกี่ตัวซื้อตัวไหนบ้างอ่ะอย่างวันนี้ก็ไม่ได้มีบอกว่าซื้อตัวไหนบ้างนะครับ ก็ผ่านไป แล้วก็จะมีเก็บสถิติบอกว่าเวลา loss loss เท่าไหร่เวลากำไรกำไรเท่าไหร่ maximum hold hold กี่วันนะซื้อหุ้นสิบตัวเข้าพอร์ตแล้วก็ทุกๆเช้าจะมีบอกว่าซื้อตัวไหนขายตัวไหน แล้วก็จะมีสถิติบอกให้ดูว่าเออที่ซื้อมาเนี่ยกำไรหรือขาดทุนยังไงขาดทุนไปกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นตัวนะครับต่อให้ซื้อซ้ำก็นับใหม่ จริงๆพอร์ตเนี้ยไม่ได้แม่นนะผมกล้าพูดเลยไม่ได้แม่น แต่เวลาได้ได้ไปไงได้เยอะเวลาเสียเสียนะน้อย มันก็เลยทำให้พอร์ตโตได้ อันนี้เหมือนกันเซ็ตร้อยเวลาได้ได้ได้ก็เยอะขาดทุนขาดทุนน้อยกว่าที่เราได้ แต่จำนวนที่ชนะเราชนะมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ของ NASDAQ NASDAQ ปีนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ติดลบอยู่ อันนี้ของ เอส แอนด์ พี ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเวลาเรากำไรเนี่ยเรากำไรมากกว่าตลาดนะครับหมายถึงมากกว่าตัวที่ขาดทุนแล้วกันนะครับโอ้ยอย่างนี้เหมือนกันฮั่งเส็งเวลาตัวที่เราได้ได้เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดขาดทุนเท่าไหร่ขาดทุนเจ็ดได้เก้าสิบสองตัวแปลว่าฮั่งเส็งปีนี้มานะอันนี้อีกนี่ขนาดเราขาดทุน สิบสามเปอร์เซ็นต์ กำไรเรากำไร เก้าเปอร์เซ็นต์ กำไรน้อยกว่าด้วย แต่เราเป็นไงครับจำนวนตัวที่เรากำไรเรากำไรมากกว่าคริปโตนี่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ละเวลากำไรเรากำไรเป็นไงครับกำไรยาวนี่ยังไม่ปล่อยก็มีนะสี่สิบกว่าวันอย่างเงี้ยก็ยังถือยาวอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตัวที่ขาดทุนก็คือเป็นไงครับออกไวประมาณนี้นั่นเอง อันนี้คือของปีที่แล้วนะครับเออพอร์ตเนี้ยโตมาประมาณร้อยเกือบร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน อันนี้คืออีกอีกโมเดลหนึ่งที่ชื่อว่า สามสิบ เอ็กซ์ นะ สามสิบ เอ็กซ์ ก็โตแต่แต่ winner โตดีกว่านะครับ winner โตดีกว่า อันนี้เป็น สามสิบ เอ็กซ์ ของเซ็ตร้อยประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ได้ก็ประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน อันนี้ของเซ็ตร้อย winner ก็จะได้อันนี้เหมือนกัน เรามีหลายโมเดลเห็นไหมครับเราก็อย่างหุ้นอย่างเงี้ยเราก็มีสองโมเดลหลักๆแล้วตอนนี้คือ สามสิบ เอ็กซ์ กับ winner เอาของจริงให้ดูเลยดีกว่านะครับ อันนี้คือของเซ็ตร้อยก่อนแล้วกันเซ็ตร้อยเนี่ยเราก็ยังชนะตลาดอยู่โอเคไหมครับ อันนี้คือเซ็ตร้อยเราก็ยังชนะตลาดอยู่ อันนี้คือของ เอ็ม เอ ไอ เอ็ม เอ ไอ เราก็บวกประมาณ ส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัว เอ็ม เอ ไอ ก็บวกมาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าเราก็ชนะตลาดเป็นเท่าตัวเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่เรามีให้ลูกค้าใช้ แล้วให้ลูกค้าใช้ฟรีๆด้วย เพราะฉะนั้นนักลงทุนสามารถใช้ได้ เดี๋ยวผมมีข้อมูลเพิ่มเติมให้นะว่าติดต่อไปทางไหน จบไลฟ์นี้แล้วก็ติดต่อทีมงานได้ อยากรู้อะไรเพิ่มเติม สงสัยเรื่องเกี่ยวกับการเปิดบัญชี สอบถามทีมงานได้ เครื่องมือของผมอันนี้คือเครื่องมือ Block Trade อ่าเผื่อลูกค้าท่านไหนเทรด Block Trade อยู่ คือเราจะมีกลุ่ม Line กลุ่มหนึ่งเอาไว้สำหรับลูกค้าในการดู Block Trade เรียกว่าเป็นการดูแลแบบส่วนตัว ลูกค้าหนึ่งท่านจะมีหนึ่งห้อง แล้วที่เหลือเนี่ยจะเป็นทีมงาน เวลานักลงทุนอยากเทรด block trade เนี่ยก็ต้องดูใช่ไหมว่า ไอ เอ็ม เป็นเท่าไหร่อ่ะก็อยากพิมพ์ ไอ เอ็ม อยากรู้ ไอ เอ็ม อะไรครับ ไอ เอ็ม Advance อย่างเงี้ยมันก็จะบอกมาหมดเลยว่า ไอ เอ็ม เท่าไหร่ ขั้นต่ำยังไง ใช้เงินเท่าไหร่ แล้วก็มี fair price ให้ด้วยว่าของแต่ละโบรกเนี่ยให้เป้าเท่าไหร่ ให้เป้าราคาเท่าไหร่ ต่อให้พิมพ์ผิดบอทก็จะฉลาดอ่าก็จะรู้อ๋อเป็น Advance นะ มีข้อแม้ข้อเดียว พิมพ์ตัวแรกให้ถูก แล้วเดี๋ยวบอทจะไปหาเองว่าตัวไหนขึ้นต้นด้วยตัว A อันนี้เป็นเว็บ block trade เว็บ block trade เนี่ยมีแค่ที่เราที่เดียวนะครับ ตอนนี้คือเราพัฒนาขึ้นมาเลยนะครับ Block Idea Trade ชื่อนี้เลย เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านไหนที่เทรด Block Trade อยู่ ลูกค้าต้องโทรหา ไอ ซี ก็เป็นไงวุ่นวาย คุยกันรู้เรื่องมั่ง ได้ยินชัดมั่ง ไม่ค่อยชัดมั่ง เกิด human error ได้ คีย์ไม่ถูกบ้าง คีย์ผิดฝั่งบ้าง อ่ะผมก็เลยพยายามทำระบบที่มันสามารถเชื่อมต่อกับตลาดได้ ตอนนี้ยังเชื่อมไม่เสร็จ อีกไม่นานจะเชื่อมให้เสร็จ แล้วต่อไปลูกค้าจะสามารถส่งคำสั่งได้แบบง่ายดายมาก ส่งจากหน้าคอมพิวเตอร์ของตัวเองเข้าสู่ตลาดได้ถ้าใครยังไม่สมัครสมาชิกสมัครสมาชิกก่อนต้องเป็นลูกค้าเราก่อนนะครับ และเนี่ยขอข้อมูลแค่นี้จริงๆแล้วเพราะต้องการเป็นการยืนยันตัวตนอ่ะเราก็ดูว่าการเข้าระบบเป็นยังไง หน้าจอง่ายๆ หน้าจอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้ส่งคำสั่งอย่างเดียว กดซื้อเนี่ยนักลงทุนซื้อขายได้นะ จะ short จะ cover ได้หมดเลย symbol อะไรพิมพ์ได้อ่ะเป็นปตทแบบนี้ได้ ซีรีส์อะไรซีรีส์ H ปีไหนราคาอะไร ถ้าโอเคนะครับ ราคาใส่ลงไป สี่สิบ บาทแล้วกันก็พิมพ์ไปก็กด submit เนี่ยมันก็จะบอกว่า อ๋อ ยังไม่มีการขาย โอเค ยังขายไม่ได้ ยัง cover ไม่ได้ ต้องซื้อก่อน ต้องเปิดซื้อก่อน อ่ะ ซื้อ มันก็จะคอยเช็คให้ เอ้ย ถ้าเกิดเรายังไม่มี short อยู่เราจะไป cover ได้ไหม ไม่ได้ ถ้ายังไม่มีขายอยู่จะไปซื้อได้ไหม ไม่ได้ ระบบก็เช็คให้ไหม ผมก็บางทีก็เบลอๆนิดนึง อ่ะ ซื้อก่อน กดซื้อ กด submit ไป เนี่ย มันก็จะบอกว่า โอเค เรียบร้อย มันก็จะไปผูกกับ Line ด้วย เอาไว้ test เนี่ย ก็จะบอกว่าผมเฉลิมพลนะมีการซื้อปตท H ไปเท่านี้เท่านี้ปุ๊บปุ๊บ confirm เรียบร้อย จริงมันจะมี log อยู่ข้างล่างด้วยนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าส่งคำสั่ง block trade ได้ง่ายขึ้น แล้วให้ ไอ ซี มีความเสี่ยงน้อยที่สุด และเดี๋ยวต่อไปจะส่งตรงเข้าตลาด ลูกค้าพิมพ์เสร็จปุ๊บเข้าตลาดเลย ยังไม่มีโบรกไหนทำได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ได้เลยว่า คือเชื่อมต่อตรงกับตลาด ลูกค้าส่งเสร็จปุ๊บ สั่งเสร็จปุ๊บ เข้าตลาดได้เลย นักลงทุนท่านไหนที่ฟังแล้วอยากใช้โมเดลเนี้ยเกี่ยวกับเอ่อ winner เนี่ยผลตอบแทนเป็นแบบเนี้ยในปีที่แล้วเฮ้ยอยากลองดูไม่ต้องลองใช้เงินเยอะ สี่แสน ก่อนก็ได้ บางคนบอกเฮ้ย สี่แสน ก็เยอะนะอ่ะคือมันก็ต้องมันก็ต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งถูกไหมครับ แนะนำว่าลองเปิดบัญชี ลองมาซื้อขายลองมาทำความรู้จักกันก่อน สแกน คิว อาร์ code นี้ได้เลยนะ สแกน คิว อาร์ code นี้ได้ แล้วเดี๋ยวผม winner เนี่ยผมก็จะ snap มาให้ดูทุกๆเดือนแล้วกัน เพราะฉะนั้นอยากใช้โมเดล อยากติดตามไม่ว่าจะเป็นคริปโตพอร์ตต่างประเทศของไทยก็ใช้ได้ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่โอนเข้ามาไม่ได้โอนเข้ามาหาผมนะครับ โอนเข้าอยู่ทางหลักทรัพย์พายนะหลักทรัพย์พาย ซึ่งเราเป็นตัวแทนนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ปลอดภัยไร้กังวล ปลอดภัยแน่นอน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็โมเดล winner ประมาณนี้เพื่อให้นักลงทุนสามารถอยู่ในตลาดได้นะครับ อยู่ในตลาดได้แล้วก็
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เฉลิมพลมากๆเลยนะครับ
ครับโอเคครับ สวัสดีครับ
ครับงั้นเดี๋ยวลากันเลยครับครับสวัสดี
ครับ